สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามบวมๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอน <laughs> เพิ่งตื่นนอนก็มาทักทุกคนเลย เอ้ย มีข้อความเข้ามาใน เอ่อ เอฟ เอช เอ็ม เบียร์สองพันแปดเยอะมาก แล้วก็ของ Majestic Queen ด้วย แล้วก็ทั้งไลน์ เบียร์ก็เลยต้องตื่นมาตอบคำถามของทุกคนนะคะ ก็มีความสุขค่ะช่วงนี้ ทำงานเยอะดีค่ะ ก็โอเค งานทำงานเยอะดีกว่า ไม่มีงานทำนะคะ <laughs> รู้สึกเหนื่อย แต่ว่ามีความสุข จริงๆ มีความสุขที่ใจนะคะ ถึงกาย จะไม่ค่อยไหวเบาๆก็ ไม่เป็นไร นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไหวค่ะ กินข้าวกินอะไรเงี้ย ก็มีแรงขึ้นมาทำงานค่ะ โอเค แขนเล็กเนาะ ไม่ต้องอิจฉาเขานะ เขาแขนเล็ก แต่เขาเป็นคนที่แบบว่า ผู้หญิงบางคนบอกว่าเฮ้ย แขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยชอบ อยากให้แขนเล็กๆ เบียร์เป็นคนแขนเล็ก แทบจะไม่ใหญ่ด้วยซ้ำแขน อืม นั่นแหละค่ะ ไม่รู้เหมือนกันทำไม นะ ก็อยากจะมาบอกว่าสำหรับเออ เขาเรียกว่าสาวๆหรือหนุ่มๆอะไร เออที่เออ เออ กินข้าวไปมื้อเดียวเนี้ยค่ะ พูดอะไรก็ เออ อืม เออ หรือเลอไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะคะ จะบอกว่า จะบอกว่าอะไร เฮ้ยเขาลืมมา เออ จะบอกว่า คนที่นะคะ สอบถามเรื่องครีมมาหรือ หรือสอบถามอะไรมาก็แล้วแต่อ่ะอย่างเช่นสอบถามเรื่องครีมมา อยากจะให้คุณนะคะ เออคนไหนที่โอนเงินแล้ว อยากจะให้ส่งสลิปมาให้เขาด้วย เพราะว่ายอดเงินตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเขาก็แบบว่า บางคนเงี้ย เออ เขาเรียกว่าบางคนเงี้ยมันยอดเดียวกัน แล้วโอนมา เวลาใกล้เคียงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้เขาสับสนไงก็ขอรบกวนส่งสลิปมาให้เขาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ทาเล็บแล้ว เล็บสีอะไร สีม่วงอ่อน ชุด ค่ะ ก็ประมาณนั้นก็ส่งสลิปให้เขาด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ เอ่อ สนใจนะคะ แล้วก็สอบถามเรื่องครีมมา สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามมาได้เรื่อยๆนะคะ ที่ ไลน์ Majestic Queen นะคะ เบียร์จะตอบทุกคำถามให้ทุกคนได้รับรู้กันนะคะ แล้วก็ มันจะพูดอะไรอีกวันเนี้ย เหนื่อยเอ้ยเขามีอะไรจะถามปรึกษาเบาๆนะคะสำหรับคนที่ เออเออ เหมือนเวลาพี่โน้ตพูดเนาะคนคนไกด์มันชอบพูดคำว่า เอิม มันต้องจบมาจากเมืองนอกแน่ๆเลยอ่ะแต่เบียร์ไม่ใช่ เอิม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อไงก็เลยเอิม โอ๊ย มาต้องตอนบ่ายๆละ นะเมื่อกี้ลืมเลยอ่ะพูดอะไรไปลืม พูดอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยากจะสอบถามนิดนึงว่าใครมีความรู้เรื่องการส่ง พัสดุไปรษณีย์นะคะจากไทยไปที่ เมืองนอกบ้าง ขอคำปรึกษาหน่อย เพราะว่าณตอนนี้ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเขาสนใจครีมกันหลายคนมาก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 เลยก็เลยอยากจะถามทุกคนว่า เออแต่ละประเทศจะส่งค่าค่าส่งไม่เหมือนกันใช่ไหม ใช่ปะ เออประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นแหละเบียร์ดูเบียร์ดูข้อความเอ้ยเบียร์ดูเออ เขาเรียกว่าค่าจัดส่ง นะคะในตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยค้นหาดูตาม Google นะคะก็เขาก็บอกมาบอกมาเหมือนกันว่าประเทศนี้ส่งเท่าไหร่ประเทศนี้ส่งเท่าไหร่แต่เบียร์แบบว่าเออ อยากจะสอบถามสำหรับคนที่มีประสบการณ์นิดหนึ่งว่า จะเออ จะดูที่เว็บไซต์หรือจะไปถามพี่ไปรษณีย์เลยแต่สำหรับเบียร์เบียร์คิดว่า เบียร์ดูทั้งเว็บไซต์แล้วก็ไปถามพี่ไปรษณีย์เลยแล้วก็คือทุกวันเบียร์จะส่งของไงเบียร์ก็จะแบบว่าเออ เขาเรียกว่าน้ำหนัก ของกล่องเท่านี้จะส่งไปที่นี่ราคาเท่าไหร่เบียร์จะถามแบบนี้ดีกว่าเนาะใช่เบียร์ต้องถามแบบนี้สิ เออเฮ้ยเราดีใจมากเลยอ่ะ ครีมจะ go inter แล้ว <laughs> ไปแล้วนะวันนี้มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละ ค่ะ สำหรับใครที่หน้าเอ้ยสำหรับใครที่อยากหน้าใส อยากหน้า สวยแบบนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ มาเจติครีด สวัสดีค่ะ อยากจะบอกว่า เรานะคะเคยประกวดมารยาทไทยมาทั้งไปและกลับเราต้องมีคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้ว